สว่านผมที่ผมออกแบบเองครับ ต่างจากสว่านที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปคือ ของผมมีระบบฟรี คือมันหมุนมาด้านนี้มันจะกินใช่ไหมฮะ ก็จะกินดิน แล้วยกขึ้นนิดนึงเนี่ยมันจะฟรีกลับมาได้ ถ้ามันเป็นสว่านที่มันหมุนฟรีกลับไม่ได้เนี่ยมันจะขุดไม่ได้เลยเพราะมันหมุนมาแล้วมันจะมาติดตรงนี้ อย่างพื้นที่จำกัดคับแคบอย่างนี้นี่ต้องค่อยๆเอาขึ้นมาเรื่อย อ่ะ ดูหลุม ผมปึ๊บเนี่ยนะ เอาเหล็กมาลงแล้วก็เทปูนนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเสริมเสานะครับก็จะเสริมเป็นเสาเหล็กนะครับสำหรับค้างองุ่นนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ปลูกใช้เป็นไม้ยูคานะ <laughs> ทีนี้เพราะผมไม่มั่นใจไงว่าจะปลูกเราจะปลูกรอดหรือไม่รอดนะครับทีนี้มั่นใจแล้วว่ามัน รอดแล้วอีกไม่กี่เดือนก็ต้องได้เตรียมสะสมอาหารแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้มันออกลูกแล้วครับต้นเริ่มใหญ่เริ่มอะไร นะฮะ นี้ปัญหาต่อไปที่เราจะเจอก็คือความแข็งแรงของตัวค้าง นะ มันเป็นไม้ยูคาใช่ไหมมันก็อาจจะผุจะอะไรครับ นี้ก็เลยจะต้องมาเสริมตอนนี้ก็เริ่มเสริมไม้ไผ่เสริมอะไรไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการปลูกแบบ ต้นทุนต่ำนะครับเป็นการทดลองลองผิดลองถูกก่อนว่ามัน จะสำเร็จหรือไม่นะครับแต่ทีนี้ผมรู้แล้วว่า รอดแน่นอนนะครับค่อนข้างมั่นใจก็เลยจะ ต้องเสริม เป็นเสาเหล็กนะครับเป็นเสาเหล็กแล้วก็ทำหลังคาเผื่อไว้ สำหรับหน้าฝนนะครับสำหรับใครที่เริ่มปลูกใหม่นะครับลองวิธีแบบนี้ก็ได้ครับแบบผมเนี่ยอย่าเพิ่งไปลงทุนเป็น หมื่นเป็นแสนนะครับเพราะเราไม่มั่นใจว่าเราจะปลูกสำเร็จหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยก็ลงทุน แค่ซื้อต้นพันธุ์แล้วก็ตัวค้างไม้ยูคาแล้วก็ ซื้อมาท่อนละไม่กี่บาทนะครับก็มา ทดลองดูก่อนนะครับปลูกแบบแนวตั้งมันจะต้นทุนถูกกว่านะครับ แล้วเราก็สามารถมาเสริมเป็น เสาเหล็กที่หลังได้นะครับถ้าเราปลูกสำเร็จ นะครับมีความมั่นใจว่าเราสำเร็จแน่นอนแต่ นะฮะ ก็จะมาเสริมเสาตรงนี้ด้วยอุปกรณ์ สว่านขุดดิน V.4 ที่ทำขายกันมา เป็นระยะเวลา ตอนนี้ก็น่าจะสามปีแล้วนะ นี่ก็ตัวนี้ใบเจ็ดนิ้วนะครับ นะฮะ สว่านผมที่ผมออกแบบเองครับต่างจากสว่านที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปคือ ของผมมีระบบฟรี คือมันหมุนมาด้านนี้มันจะกินใช่ไหมฮะ ก็จะกินดิน แล้วยกขึ้นนิดนึงเนี่ยมันจะฟรีกลับมาได้ก็จะล็อกเกลียวกลับมา เป็นระบบเฟืองนะครับไม่ใช่ แจฟรีนะ น ฟ้ามันก็จะเป็นเฟือง นี่ฮะ ก็ใช้แล้วก็หยอดน้ำมัน กันสนิมด้วยครับ น็อตก็หมุนเข้าไป ไม่ต้องลึก แค่ถึงที่ สุดไว้ก็พอนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อไปใช้แต่ถ้าใครใช้อยู่แล้วก็รู้วิธีใช้อยู่แล้วนะ นี่ฮะ ตัวนี้ทำขาย แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับจัดส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยเดี๋ยวผมจะมาใช้ดูว่ามันดียังไง อย่างผมจะมาเสริมเสาตรงนี้หรือเพื่อนๆจะไปขุดเสารั้วใช่ไหมบางทีมันอาจจะมีต้นไม้ ถ้ามันเป็นสว่านที่มันหมุนปีกลับไม่ได้เนี่ยมันจะขุดไม่ได้เลยเพราะมันหมุนมาแล้วมันจะมาติดตรงนี้ อย่างพื้นที่จำกัดคับแคบอย่างนี้นี่ ผมจะเสริมตรงนี้นะ ผมจะใช้เพื่อนๆดู นะฮะ ตีกลับ อย่าลงลึกเกินไปแล้วก็ขึ้นนะมันจะขึ้นยาก นะอย่าติดเสาก็ตีกลับนะยิ่งเป็นพื้นที่มีต้นไม้มีอะไรก็ต้องใช้งานได้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนรอบนึง มันก็จะดูดดินขึ้นมาไม่ต้องก้มไปตักเอานะครับ ว่าผมจะขุดลงไปแล้วก็ เอาเสาเหล็กมาใส่แล้วก็เทปูนฮะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเสาไอ้รูมันต้องเป็นแบบ สวยๆหน่อยนะครับมันจะได้แบบ แข็งแรง แบบ ถ้าดินแข็งมันก็ต้องใช้เวลาหรือว่าออกแรงหน่อยมันเพราะว่ามันใช้แรงคนนะครับถ้าดินนิ่มๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้แรงมากแค่เราก็ต้องหมุนแต่ว่ามันจะไปไวเท่ากับติดเครื่องยนต์มันก็ไม่ใช่นะครับ พื้นที่จำกัดมาก หลุมมันก็จะเป็นรูกลมๆอย่างนี้เหมาะกับ ผมเอาเหล็กมาลงแล้วก็เทปูน มันจะขุดลงไปให้มันลึกๆเลยนะครับลึกมาก เอานี้ออกก่อนดิ โอเค มันยาวเก้าสิบเซนนะครับ บางคนเอาไปใช้ขุดถึงนี่เลย มันจะขุดลงไปประมาณห้าสิบเซนพอ เวลาเวลาหมุนให้มันกินดินเนี่ยมันต้องกดนิดนึงใช่ไหมเพื่อให้เฟืองเนี่ยมันขบกันดี พื้นที่จำกัดมาก ดึงขึ้นมา ไม่ต้องก้มลงไปเอาดินขึ้นมา ดินมันขึ้นมาแล้ว ขออีกนิดนึงนะเพื่อความแข็งแรงทนทาน เสา อย่าให้ลึกมากนะลึกมากดึงไม่ขึ้นเลยนะ ต้องค่อยๆเอาขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ะ ดูหลุม ผมปึ๊บเนี่ยนะ เอาเหล็กมาลงแล้วก็เทปูนนะครับ เหมาะเลยทำไมผมถึงกล้าลองนี้ดูก่อนแล้วค่อยมา ถ้าสำเร็จค่อยมาเสริมเสาทีหลังเพราะผม ผมมีเครื่องมือ ดินนี่ไม่ต้องล้วงไปตักขึ้นมานะครับ ต้องล้วงไปตักขึ้นมา แข็งแรงทนทานครับใช้ มีทั้งแบบหมุนไปขวาแล้วก็หมุนซ้ายแล้วแต่คนถนัดครับราคาเดียวกัน ผมก็ต้องมาเสริมตรงนี้ ต้องเป็นเสาเหล็กทำเป็นรูปตัวที แล้วก็ ก็จะทำเป็นหลังคา พอหลังจากพูนเอาลูกแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน เจอฝนเนี่ยมันคงไม่ได้กินลูกดังนั้น มั่นใจว่าตัวเองปลูกได้แล้วก็เลยจะ ทำอันนี้ ทำเสาใหม่เพราะเสาไม้ยูคามันอยู่ได้เลยระดับ มันอยู่มันก็อยู่ได้นานพอสมควรแต่ว่าข้างล่างมันจะต้อง อาจจะมีปลวกมีอะไรมากินอย่างเงี้ยครับ หุ่นเรามันก็โตแล้วเนาะ ปลูกมัน ตอนแรกที่ไม่กล้าลงทุนทำเหล็กเลยแต่แรกกลัว เพราะว่าผมทำเกษตรมาผมก็เคยพลาดมาหลาย หลายอย่างนะครับ ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างทีนี้อันนี้ก็ไม่อยากจะ อ่าขาดทุน <laughs> ล้มเหลวก็เลย ลองแบบนี้ดูพอปลูกได้แล้วก็เลยโอเค ต่อไปพอเราปลูกเอาลูก ก็จะมีค้างที่มีหลังคาแต่ก็จะเป็นลักษณะตัวไอเหมือนเดิม ลูกมันก็จะออกมาตรงนี้ จะต้องรับน้ำหนักนิดนึง เพราะกิ่งหนึ่งเนี่ยลูก องุ่นเนี่ยมันดกเหมือนกันนะ ต้องรับรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นก็ต้อง ทำหลุมให้มันดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว อัปเดตองุ่นให้ดูเรื่อยๆนะครับก็น่าจะประมาณ เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนที่แปดเนี่ยก็จะทำการตัดแต่งกิ่งเอาลูกเดือน เดือนนี้มันเดือน มีนา สิ้นเดือนมีนาก็เข้าสู่เดือนที่หกเนาะ มีนา เมษา พฤษภา พฤษภาน่าจะได้ตัดแต่งกิ่งเอาลูกนะครับ แล้วมันก็จะต้องเข้าสู่ช่วงหน้าฝนพอดีเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีหลังคาไม่งั้นเนี่ยลูกไม่ได้กินแน่เป็นเชื้อราหมดแน่ เพราะว่าถ้าถ้ายังเป็นช่วงที่อย่างนี้อยู่ยังพอ ทนได้นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าหลังคาไม่เสร็จอาจจะลองดูว่ากลางแจ้งลูกมันจะรอดหรือเปล่านะฮะ ไม่คิดว่าตัวเองจะปลูกมาถึงตอนนี้ได้เหมือนกันนะก็ เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ทำได้นะครับถ้ามีความมุ่งมั่นจริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรมือใหม่มือเก่านะครับ การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วสำหรับการทำเกษตรเพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจนะครับให้หลายๆท่านช่วงนี้วิกฤตโควิด บางคนโดนเลย์ออฟ ต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับจากมีเงินเดือนตายตัวก็ต้องมาดิ้นรนหาอาชีพอิสระทำ งานเกษตรก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่มันใกล้ตัวและสามารถทำได้แต่เราก็ต้อง มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความเข้าใจนิดนึงนะครับ ผมว่า ถ้าเราตั้งใจทำมนุษย์เราทำได้ทุกอย่างครับ มัน ทำได้ทุกอย่างแล้วคนเราเพราะนั้นก็ต้องสู้ครับเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะครับ ก็ สู้ๆจบเรื่องหนึ่งอาจจะเริ่มต้นเรื่องใหม่ที่มัน ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ อย่างผมอย่างโควิดรอบแรก ผมปลูกผักไปขายไม่พอโควิดมาผมไปขายไม่ได้ ผมก็ รายได้หดเหมือนกัน ก็โละสลัดทิ้งเลยนะครับ ก็มาเริ่มใหม่ที่องุ่นนะครับเพราะองุ่นเนี่ยไม่ต้องไปขายที่ตลาดก็ได้ แล้วมันก็จัดส่งทางไกลได้อย่างเงี้ยหรือจะเปิดสวนให้คนมาซื้อก็ได้ มันก็เป็นยังเป็นผลไม้ที่ทานเล่นได้เรื่อยๆที่น่าท้าทายน่าลองทำอย่างมันก็ทนร้อนได้ ไม่เปลืองน้ำเหมือนสลัด แต่มันจะดูแลยากนิดนึงถามว่า ถ้าใครเคยปลูกพืชปลูกอ่าแตงกวาปลูกอะไรผมว่าก็น่าจะปลูกองุ่นได้ ถามว่ามันยาใช้ยาเยอะไหม ถ้าเพื่อนๆ ปลูกแตงกวาถ้าเรากินแตงกวาได้องุ่นใช้ยาน้อยกว่าแตงกวาณตอนนี้นะแล้วอีกอย่างแตงกวามันมันมันอายุสั้นใช่ไหม บางทีฉีดแล้ว ไม่นานก็เก็บขายเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ปลอดภัยแต่องุ่นเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาในการใช้ยาของมันอยู่ หลังจากที่ลูกมันเริ่มโตแล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ยาเคมีพวกนี้นะฮะก็จะเป็นพวกธาตุอาหารพืช ซึ่งมันก็ถูก อ่าพืชดูดซึมไปใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นผลเป็นใบเป็นอะไร มันไม่อันตรายเหมือนยาฆ่าแมลงแล้ว ยาฆ่าแมลงมันจะได้ใช้อยู่ช่วง ที่มันยังไม่ออกลูกนะช่วงที่ลูกมันเริ่มออกดอกก็ใช้แค่นั้นเนี่ย พอลูกโตแล้วก็คงไม่มีอะไรแล้ว ต่อให้ไม่มีก็ปล่อยให้มันมีไปโอเคนะครับ วันนี้ ขอทำงานตรงนี้ก่อนนะครับ เสริม ค้างองุ่นแล้วก็ถ่ายความคืบหน้าองุ่นมาให้ดูนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ทำตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องเริ่มที่หลักแสนหลักหมื่น เราค่อยๆเริ่มไปจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ massdiy นะครับ ผมจะมา ถ่ายทอดเทคนิค ให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้กันแบบง่ายๆนะครับ เป็นการเริ่มอะไรที่มันง่ายๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ